สวัสดีครับ พบกับผมคนเล่าไพรในเรื่องทองคำมรณะแห่งปางช้างเก่า ตอนที่แปด เง่าขมิ้นทองคำ หม่อนเมื่อได้ยินคำนี้ก็ไม่สามารถที่จะปฏิเสธอีกต่อไปได้ จึงจำใจตอบตกลงไป หญิงสาวแปลกหน้าได้เอ่ยขึ้น งั้นตัวท่านเองต้องไปกับข้า หม่อนเมื่อได้ยินเช่นนั้น จึงตอบกับหญิงสาวไปว่า แล้วจะให้ผมไปยังไง อยู่ที่ไหน ผมเองก็ยังไม่รู้เลย หญิงสาวแปลกหน้าได้ตอบกลับไป เดี๋ยวข้าพาไป เพียงท่านจับมือข้าแล้วหลับตาสามครั้งก็เพียงพอแล้ว หม่อนจึงทำตาม เพราะตนนั้นก็ยังไม่อยากตาย หม่อนได้จับมือหญิงสาวผู้นั้นแล้วจึงหลับตาตามคำสั่งสามครั้ง เมื่อลืมตาครั้งที่สาม หม่อนก็พบว่าตนอยู่ในถ้ำขนาดใหญ่ และมีพืชพันธุ์จำพวกขมิ้นและว่านอยู่หลายชนิด หม่อนได้เดินตามหญิงผู้นั้นเข้าไป จนไปถึงโถงถ้ำที่มีเตียงหินอยู่ มีผู้หญิงแก่อีกคนกำลังนั่งเฝ้าผู้ชายแก่อยู่ หม่อนเห็นเช่นนั้น ก็รู้ได้ทันทีว่าชายแก่หญิงแก่นี่คงจะเป็นพ่อแม่ของหญิงสาวผู้นี้เป็นแน่ หญิงสาวผู้นั้นได้เอ่ยขึ้น ท่านรีบดึงพระออกเถิด บิดาของข้าทรมานมากแล้ว หม่อนได้พยักหน้าแล้วจึงยื่นมือออกไปดึงพระออกมาอย่างง่ายดาย มันก็ดึงออกง่ายนี่ แต่ทำไมพวกท่าน ทำไมถึงดึงไม่ออกกันล่ะ หญิงสาวผู้นั้นได้ตอบกับคำถามของหม่อนไปว่า พวกข้าเป็นทูตครึ่งอสุรกาย สามารถกลายร่างเป็นคนได้ หากบำเพ็ญตบะถึง บางตนบางกลุ่มจะอยู่ในศีลในธรรม บางตนก็ดุร้ายกระหายเลือด และพวกเราถูกสาปตั้งแต่โบราณกาล ให้ถูกอาวุธใดๆจะไม่สามารถดึงออกเองได้ หากจะเอาออกต้องให้เจ้าของอาวุธนั้นมาเอาออกให้ เพราะแต่โบราณมีพวกเราที่ไม่ดี ไล่กินมนุษย์ที่ลงมาตักน้ำ อาบน้ำอาบท่ากัน จึงเป็นสาเหตุให้ถูกให้ฤาษีบำเพ็ญพจน์ ที่ชาวบ้านนับถือสาปแช่งเอา แต่ก็ใช่ว่าพวกเราจะไม่ทำอะไร หากเจ้าของอาวุธไม่สามารถเอาอาวุธออกได้ พวกเราก็จะไม่ปล่อยจับฉีกกินเสียให้หมดเลย หม่อนได้ยินเช่นนั้น ก็ตกใจจนสั่นไปทั้งร่างกาย ในใจก็คิดว่าถ้าหากตนดึงไม่ออก ตนต้องเป็นผีเฝ้าที่นี่แน่ๆ ในระหว่างที่หม่อนกำลังตกใจจนสติไม่อยู่กับเนื้อกับตัวอยู่นั้น บิดาของสาวนั้นก็ได้พูดขึ้นมาว่า วางใจเถอะ พวกข้าไม่ทำอะไรท่านหรอก เดี๋ยวข้าจะให้ลูกสาวไปส่งก่อน แล้วก่อนจะออกไปก็ให้เอาเง่าขมิ้นไปด้วยนะ พูดจบหญิงสาวผู้เป็นลูกก็ได้พาหม่อนเดินออกไปตรงจุดที่เข้ามาแต่แรก แล้วบอกให้หม่อนขุดขมิ้นไปด้วย หม่อนคิดในใจว่าจะเอาไปทำไมขมิ้นพวกนี้ ข้างนอกก็มีอยู่เยอะแยะ แต่ก็ไม่อาจจะขัดได้ เพราะตนกลัวว่าหากขัดใจทูตพวกนี้ อาจจะไม่ได้กลับออกไปอีก หม่อนจึงขุดขมิ้นไปกอหนึ่ง ซึ่งก็มีเง่าหัวมากมาย เมื่อขุดขมิ้นเสร็จ หญิงสาวก็ได้ให้หม่อนจับมือ แล้วหลับตาสามครั้งเช่นเดิม เมื่อหลับตาสามครั้ง หม่อนก็ได้หายวับกลับมายังจุดที่ยืนคุยกับหญิงสาวอยู่ตอนแรก เมื่อส่งหม่อนกลับมาที่เดิมแล้ว หญิงสาวแปลกหน้าผู้นั้นไม่ได้พูดอะไร เพียงแต่ค่อยๆเลือนหายไปช้าๆก็เท่านั้น เมื่อทุกอย่างกลับมาปกติแล้ว หม่อนได้รู้สึกว่าทำไมขมิ้นที่ตนได้ขุดมา รู้สึกจะหนักขึ้น หม่อนจึงเอาเล็บหยิกดู ปรากฏว่าหยิกเท่าไหร่ก็หยิกไม่เข้า แต่หม่อนก็ไม่อาจเห็นว่าเป็นเพราะอะไร ถึงหยิกไม่เข้า จึงรีบเอาขมิ้นเง่านั้นกลับไปยังแคมป์ของตน เมื่อมาถึงแคมป์ หม่อนก็ได้เอาไฟฉายมาส่องดู เมื่อแสงไฟฉายกระทบไปยังเง่าขมิ้นนั้น จึงทำให้เกิดแสงสะท้อนสีทองออกมา หม่อนดีใจกับภาพเบื้องหน้าเป็นอย่างมาก ว่าที่จริงแล้วเง่าขมิ้นนี้คือทองคำ แสงไฟฉายที่กระทบก้อนทองคำวิบวับ ทำให้ดาบโรดและกำนันสารที่ยังไม่นอน ได้แปลกใจขึ้นแล้วเดินเข้ามาดู ดาบโรด นั่นมันทองนี่ แกไปได้มาจากไหน ไอ้มอน แกขโมยทองข้าเหรอวะ หม่อนได้ตอบกลับไป เปล่าครับนาย หม่อนไม่ได้ขโมย กำนันสาร ถ้าเองไม่ได้ขโมย แล้วทองก้อนใหญ่นี้อยู่ในมือของเองได้ยังไง หม่อน เมื่อได้ยินกำนันสารพูดแบบนั้น จึงตอบกลับไป นายดูให้ดีๆก่อนครับ ทองที่ได้มาจากปางช้างเก่า มันเป็นก้อนเล็กๆเท่าสองนิ้วจำนวนมาก แต่ที่นายเห็นตอนนี้ มันเป็นเหมือนเง่าขมิ้นเง่าคา กำนันสารเมื่อเห็นหม่อนพูดเช่นนั้น ก็หยุดนิ่งคิดทบทวนอยู่ครู่หนึ่ง แล้วจึงพูดออกมา จริงที่เองพูดไอ้มอน งั้นเองเล่ามาว่าเอาทองมาจากไหน เมื่อกำนันสารสั่งให้หม่อนเล่า หม่อนก็ได้เริ่มเล่ากับสิ่งที่ตนเจอมา กำนันสารดาบโรดได้ฟังดังนั้นจึงเกิดความโลภขึ้นอีก กำนันสาร นี่มอน แกเอาทองนี้เก็บไว้ที่ฉันก่อน เดี๋ยวกลับออกไปฉันจะแบ่งให้ หม่อนได้ยินเช่นนั้นก็ตกใจ แต่ก็ไม่กล้าขัดขืน เพราะกลัวตนจะถูกฆ่า ยิ่งตอนนี้ความโลภได้ครอบงำนายทั้งสองคนอยู่แล้ว หม่อนจึงส่งทองให้กับกำนันสารด้วยท่าทีที่ไม่เต็มใจ กำนันสารและดาบโรดได้นั่งคุยกันถึงเรื่องทองที่ได้มาใหม่ กำนันสาร อยู่ดีๆลาภก็ลอยมา นี่โชคเข้าข้างเราจริงๆเลยนะดาบ ดาบโรด ตอนนี้ก็เก็บมันไว้ก่อน เอาไว้ใช้สอย พอออกป่าไป ค่อยยิงมันทิ้งเอา ทั้งสองสนทนากันโดยไม่คิดว่าหมอนนั้นจะย่องมาแอบฟัง เพราะตนเองก็เริ่มรู้สึกถึงความไม่ปลอดภัยในชีวิตแล้ว หม่อนเมื่อทราบว่าถ้าออกจากป่านี้ไป ตนคงต้องถูกฆ่าเป็นแน่ หม่อนจึงได้ออกมานั่งคนเดียวและคิดอยู่ในใจ ที่จะหาวิธีออกจากกลุ่มกำนันสาร โดยไม่สนทองของตนที่ได้จากพญาเงือกน้ำนั้นมา คิดเพียงแต่เอาชีวิตรอดก็เพียงพอแล้ว มาทางฝั่งของพ่อเลี้ยงหาน หลังจากพรานเจิดได้เก้งหม้อ ก็พากันนั่งถลุงเนื้อเก้งจนอิ่มแปร่ และพากันผูกเปลพักผ่อน เก็บแรงเพื่อออกตามรอยชิงทองจากกำนันสาร เพื่อช่วยเสือสมิงพ่อและอาของตน เสือสมิงพ่อเลี้ยงศักดิ์และพ่อเลี้ยงไกรสอน ก็ได้ตามรอยและกลิ่นพวกกำนันสารไป จนมาพบกับแคมป์พักแรมของพ่อเลี้ยงหานพรานเจิดและเกียรติ พ่อเลี้ยงศักดิ์ในร่างเสือ เมื่อเห็นคนทั้งสามจึงคิดหวังที่จะทำร้าย เพราะจิตวิญญาณของสัตว์ร้ายนั้นสิงอยู่ แต่พ่อเลี้ยงไกรสอนผู้พบเจอพ่อเลี้ยงหานพรานเจิดและเกียรติ ตอนตนเองบาดเจ็บและกลายร่างเป็นคนอยู่ จึงทำให้ตนรู้สึกคลับคล้ายคลับคลา วิญญาณของพ่อเลี้ยงไกรสอนจึงต่อต้านกับวิญญาณเสือสมิง และใช้ภาษาเสือคุยกับพ่อเลี้ยงศักดิ์ห้ามไม่ทำร้ายสามคนนี้ จนพ่อเลี้ยงศักดิ์ต้องยอมและเดินห่างออกไป พ่อเลี้ยงหานพรานเจิดและเกียรติโชคดีในคืนนี้ที่ไม่ต้องปะทะกับเสือพ่อเลี้ยงศักดิ์ซึ่งจะทำให้พ่อเลี้ยงหานผู้เป็นลูกปวดใจอย่างมาก เวลาเริ่มดึกเข้า อากาศเย็นจนบั่นทอนร่างกายพรานเจิดลุกขึ้นมาสุมไฟใส่ฟืน ให้เนื้อเก้งแห้งดี จะได้เก็บไว้เป็นอาหาร จะได้ไม่เสียไม่เน่า และได้ตัดลำไม้ไผ่ใส่น้ำตั้งไฟ เพื่อทำน้ำร้อนไว้ชงกาแฟดำ เพราะตัวเองนั้นรู้สึกนอนไม่หลับ จึงคิดที่จะนั่งอยู่ยามจนถึงเช้า เมื่อน้ำร้อนได้ที่พรานเจิดก็เทน้ำชงกาแฟดื่มนั่งเฝ้ายามไปเรื่อยๆจนในที่สุดก็ได้มาถึงเวลาเช้าวันใหม่เสียงนกขับขานเสียงเพลงไพรและร้องเตือนเป็นนาฬิกาปลุกได้ร้องระงมป่า พ่อเลี้ยงหานและเกียรติได้ลุกขึ้นมา พอตื่นมาก็เห็นพรานเจิดนั่งหุงข้าวในหม้อสนามของพ่อเลี้ยงหานกับเกียรติเหมือนเช่นเคยที่เห็น พ่อเลี้ยงหาน เอ้าพรานตื่นแต่เช้าเลย พรานเจิดเมื่อได้ยินพ่อเลี้ยงหานถามออกมาเช่นนั้นจึงได้ตอบกลับไป ผมตื่นตั้งแต่ตอนตีสามแล้ว พอดีนอนไม่หลับก็เลยลุกมาอยู่ยาม เกียรติ มีหน้าละผมเองก็หลับหลับตื่นตื่นได้ยินเสียงฟันไม้อยู่ที่แท้ก็พรานเจิดตัดไม้ทำบ้องต้มน้ำชงกาแฟนี่เอง พ่อเลี้ยงหาน แล้วทำไมพรานเจิดไม่ใช้หม้อสนามของผมล่ะครับสะดวกดี พรานเจิด ไม้ไผ่ดิบกึ่งแก่กึ่งอ่อนมาทำหม้อต้มน้ำชงกาแฟ เวลาโดนความร้อนมันหอมละมุนมากกว่าต้มหม้อสนามอีกนะครับพ่อเลี้ยง พ่อเลี้ยงหาน เออมันก็จริงนะพราน แล้วพรานทำอะไรกินเช้านี้ล่ะ พรานเจิดได้ตอบกลับไป ก็คงไม่มีอะไรก็คงกินเนื้อย่างกับพริกเกลือ แล้วก็ข้าวกันก่อน เพราะเดี๋ยวจะตามไอ้พวกกำนันสารมันไม่ทัน เดี๋ยวพวกมันจะออกจากป่าไปซะก่อน อาถรรพ์ที่นี่มันแรงหากปล่อยให้เอาทองออกไป ไม่ใช่แค่สมิงสองพ่อเลี้ยงที่ตามมา อาจจะมีวิญญาณลี้ลับอื่นๆที่เฝ้าทองนี้ตามไป ผมมาคิดดูแล้วปางป่าเป้าเป็นทางผ่านของพวกกำนันสาร ถ้าเป็นอย่างที่ผมคิดคนในปางป่าเป้าก็ต้องเดือดร้อนเพราะอาถรรพ์ของทองคำนี้แน่ๆเกียรติ มันก็จริงของพรานนะ เดี๋ยวชาวบ้านปางป่าเป้าจะพลอยเดือดร้อนไปด้วย ทั้งสามนั่งกินข้าวไปคุยกันไปอยู่พักใหญ่ๆก็ได้เก็บของเตรียมตัวติดตามรอยของพวกกำนันสารต่อไป พรานเจิดได้เป็นคนแกะรอย จนไปถึงจุดที่พวกกำนันสารข้ามเครือเถาหลง พรานเจิด ดูท่าทางพวกกำนันสารคงจะมาหลงเอาตรงนี้อีกแน่ เพราะมีรอยดึงเครือเถาหลงทิ้งอยู่ ในระหว่างที่ทั้งสามมัวแต่แกะรอยพวกกำนันสารอยู่นั้น ไม่มีใครรู้ตัวเลยว่าตอนนี้กำลังมีอะไรบางอย่างแอบย่องเข้ามา ทั้งสามมัวแต่ก้มดูรอยจึงไม่ได้สนใจภัยอันตรายใดๆ เสียงกิ่งไม้เล็กๆหักเบาๆอยู่หลายที ทำให้พรานเจิดรู้สึกผิดสังเกต จึงลุกขึ้นจับปืนมั่นด้วยท่าทีที่ขึงขัง แต่เมื่อดูไปสักระยะกลับไม่พบสิ่งใด พรานเจิดจึงก้มลงดูรอยต่อ พ่อเลี้ยงหานได้เกิดความสงสัยขึ้นมาในกิริยาท่าทางของพรานเจิด จึงได้ถามพรานเจิดออกไปว่า มีอะไรหรือเปล่าพรานเจิด เห็นพรานทำท่าทีเหมือนมีอะไรบางอย่าง พรานเจิด ผมเองก็ไม่รู้เหมือนกันว่าความรู้สึกเหมือนมีอะไรบางอย่างคอยมองพวกเราอยู่ พ่อเลี้ยงกับนายเกียรติก็ระวังตัวระวังตัวกันด้วยนะครับ ผมสังหรณ์ใจไม่ดีเอาเลย เหมือนมีอะไรบางอย่างเดินผ่านเราไป เอาว่าตอนนี้เรารู้ทิศทางของพวกกำนันสารแล้ว เรารีบตามรอยไปต่อเถอะครับพ่อเลี้ยง เดี๋ยวจะห่างกันเกิน พ่อเลี้ยงหาน ได้ครับพราน พรานเจิดว่ายังไง ผมก็ว่าอย่างนั้นเลยครับ ทั้งสามได้ตามรอยพวกกำนันสารต่อไป จนผ่านไปหลายชั่วโมง พรานเจิดพ่อเลี้ยงหานและเกียรติก็ยังไม่ได้ไปไกลมาก เพราะต้องแกะรอยเท้าด้วย ทั้งสามได้เดินมาถึงป่าที่มีพื้นที่เป็นป่าทึบย่อมๆ ซึ่งพวกกำนันสารได้เดินตัดผ่านป่านี้ไป พรานเจิด ดงป่าทึบแบบนี้ต้องระวังนะครับพ่อเลี้ยง เพราะเป็นทั้งที่ซุ่มล่าของสัตว์ร้าย และเป็นทั้งที่นอนพักเคี้ยวเอื้องของพวกกระทิงและควายป่า พวกมันชอบที่แบบนี้นักแลครับพ่อเลี้ยง พวกเราต้องคอยระวังเสียงกิ่งไม้หักเบาๆ ตอนเราก้มดูรอยเมื่อกี้อาจเป็นพวกกระทิงโทนหรือควายป่าก็เป็นได้ เราเดินทางกันต่อเถอะ เดี๋ยวไม่ทันพวกนั้นเอา ทั้งสามตามรอยต่อไปจนเข้าใจกลางป่าทึบ เถาวัลย์พันกันอยู่หลายชนิด และป่าไผ่ขึ้นแซมอยู่ประปราย ลักษณะป่าเป็นขุนน้ำขนาดเล็ก ทั้งสามได้พบเข้ากับรอยถางป่า ตัดไม้ตัดเถาวัลย์ จึงมั่นใจได้ว่าตนนั้นได้มาถูกทางแล้ว พ่อเลี้ยงหานได้เหลือไปเห็นตาน้ำซึ่งมีน้ำไหลซึมๆออกมา ใสสะอาด จึงชวนพรานเจิดกับเกียรติพักเหนื่อย เติมน้ำเข้าขวดพลาสติกที่พกมาด้วยให้เต็ม พ่อเลี้ยงหาน เราพักเหนื่อยกันก่อนดีกว่าพรานเจิดเกียรติ เพราะตอนนี้น้ำดื่มของผมก็ใกล้หมดแล้ว ขอเติมน้ำก่อนเถอะ พรานเจิด ได้ครับพ่อเลี้ยง พักกันหน่อยก็ดีครับ ทั้งสามคนได้พากันเติมน้ำเพื่อจะได้เดินทางต่ออีกยาวๆ ในระหว่างที่ทั้งสามกำลังเติมน้ำอยู่นั้น ก็มีเสียงหายใจฟึดฟัดอยู่ ทั้งสามคนต่างได้ยินเสียงนั้น ทำให้เกิดอาการตื่นตัวปลดเซฟอาวุธปืนในมือของตนไว้ ทั้งสามคนยืนมองรอบๆเพื่อหาดูว่าเจ้าของเสียงอยู่ตรงไหน แต่แล้วกลับไม่มีอะไรเกิดขึ้นในเบื้องหน้า ทั้งสามจึงนั่งลงก้มหน้าตักน้ำใส่ขวดต่อไป เติมน้ำกันจนเสร็จ และกำลังจะชวนกันเดินต่อ แต่ทันใดนั้นก็มีเสียงไม้หักป่าแตกตรงมาทางพวกเขาทั้งสามคน พรานเจิด หาที่หลบครับพ่อเลี้ยงนายเกียรติ พ่อเลี้ยงหานได้ยินเสียงเตือนจากพรานเจิด ก็รีบมองหาที่หลบภัย แต่ด้วยความฉุกละหุก ทำให้มองหาไม่ทัน พ่อเลี้ยงหานจึงต้องประจันหน้ากับเจ้าของเสียงนั้น เจ้าของเสียงนั้นมันก็คือกระทิงโทนตัวโตเต็มวัยได้วิ่งปรีเข้ามาด้วยสภาพป่าเถาวัลย์มาก จึงชะลอความเร่งของมัน ลงพอสมควร เกียรติและพ่อเลี้ยงหานไม่มีทางเลือกพ่อเลี้ยงหานจึงตัดสินใจยกจุดสามห้าเจ็ดคานเหวี่ยงวินเชสเตอร์ขึ้นประทับบ่าแล้วเหนี่ยวไกสวนเข้าไปอย่างหน้าของกระทิงตัวนั้นทันที ยิงไปสามนัดซ้อน กระทิงโทนตัวนั้นหน้าสะบัดขาหน้าพับลงไป แต่แล้วมันกลับยังฝืนลุกขึ้นและจะปรีเข้ามาหาอีก เกียรติผู้อยู่ด้านข้างผู้เป็นนายไม่รอช้าประทับจุดสามศูนย์คาบินตัดเข้าก้านคออีกหนึ่งนัด รอบนี้มันหงายท้องตีนชี้ฟ้าดิ้นชักขึ้นทันที เกียรติได้พูดขึ้นมา เกือบไปแล้วครับนายโชคดีที่มีเครือกระบ้าเยอะช่วยขวางมันไว้นายเลยทันขึ้นลำยิงได้ทันเวลา ไม่งั้นไม่อยากคิดสภาพเลยนาย พ่อเลี้ยงหาน ใช่ ถ้าไม่มีเครือกระบ้าพวกนี้มันคงถึงตัวเราก่อนได้ยิงแน่ๆแล้วพรานเจิดล่ะหายไปไหนแล้ว พรานเจิด อยู่ข้างบนครับพ่อเลี้ยง พ่อเลี้ยงหานจึงมองตามเสียงพรานเจิดขึ้นไปพบพรานเจิดปีนขึ้นไปเกาะเครือกระบ้าใหญ่ห้อยอยู่ด้านบน พ่อเลี้ยงหาน เอ้าพรานเจิดไปอยู่บนเครือกระบ้าตั้งแต่เมื่อไหร่กันรีบลงมาเร็วมันตายแล้ว พรานเจิดเมื่อเห็นสถานการณ์เบื้องล่างเป็นปกติแล้ว ก็ได้ไต่ลงจากเครือกระบ้าใหญ่ลงมายังพื้นดิน ไอ้ผมเองก็คิดว่าพวกนายสองคนคงเอาตัวรอดได้ เพราะก็ล่าสัตว์มาขนาดนี้แล้วดีที่พ่อเลี้ยงกับนายเกียรติสอยมันลงไปได้ก่อน เกียรติ เอาไงนาย จะเอาเนื้อมันไปไหมครับ พ่อเลี้ยงหานได้ตอบกับเกียรติไป เรามีเนื้อเก้งอยู่ คงจะพอให้อิ่มท้องไปหลายวันปล่อยมันไว้แบบนี้แหละ เราไปต่อกันดีกว่า เดี๋ยวจะเสียเวลาเอา เกียรติและพรานเจิดพยักหน้าตอบรับ แล้วทั้งสามก็ได้พากันเดินตามรอยต่อ ทางฝั่งของกำนันสารก็ได้ออกเดินทางต่อไปแล้วเช่นกัน โดยใช้วิธีการเดาเส้นทาง เพราะได้ออกจากเส้นทางเดิมตั้งแต่เมื่อวาน ยิ่งเดินก็ยิ่งเข้าลึกเข้าไป ทำให้กำนันสารเริ่มเป็นกังวลถึงเรื่องหาทางออกจากป่านี้ให้ได้ เสือสมิงสองพี่น้องก็ได้ตามรอยพวกกำนันสารมาเช่นกัน โดยเดินตามทางพวกพ่อเลี้ยงหานมาอีกที พ่อเลี้ยงหานพรานเจิดและเกียรติได้ตามรอยพวกกำนันสารมาจนถึงลำห้วยที่พวกกำนันสารพักอยู่เมื่อคืน และพบเข้ากับร่องรอยการตั้งแคมป์ทิ้งไว้ พ่อเลี้ยงหานได้กล่าวขึ้น นี่คงเป็นรอยที่พวกกำนันสารพากันพักเมื่อคืนแน่ๆ กองไฟกองใหญ่นั้นยังมีถ่านแดงๆอยู่เลย คงไปได้ไม่นานมากหรอก พวกเรารีบไปต่อกันเถอะ อย่างน้อยเจอแล้วค่อยหาวิธีขโมยทองออกมา พรานเจิด ตอนนี้เราออกนอกเส้นทางมามาก เส้นทางที่เรากำลังอยู่ตอนนี้ ถ้าผมจำไม่ผิด พวกเราเข้าสู่เขตป่าของป่าจอมผา เป็นที่สิงสถิตของสิ่งลี้ลับมากมาย ต่อจากนี้เราคงต้องระวังตัวให้มากขึ้น ในระหว่างที่ทั้งสามคุยกันอยู่ ก็มีลมพัดเอ่ยๆมา และลมนั้นได้พากลิ่นเหม็นสาบบางอย่างลอยมาด้วย พรานเจิด กลิ่นสาบเสือ รู้สึกจะแรงขึ้นเรื่อยๆ ระวังไว้ครับพ่อเลี้ยงหานนายเกียรติ ทั้งสามจึงได้ถือปืนมั่นในท่าเตรียมพร้อม รอดูสถานการณ์ว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นไหม ทั้งสามคนต่างมองซ้ายและขวา และในที่สุดก็มีร่างสองร่างที่ไม่ใช่มนุษย์ เดินย่ามสามขุมเข้ามา นั่นไม่ใช่ใครที่ไหน แต่คือเสือสมิงพ่อเลี้ยงศักดิ์และพ่อเลี้ยงไกรสอนที่ตามมาปลิดชีพพวกกำนันสารและดาบโรด ทั้งสามได้ประจันหน้ากับสองสมิงซึ่งก็เป็นอากับพ่อของพ่อเลี้ยงหาน ด้วยความที่ฆ่าพวกกำนันสารไปหลายคนทำให้วิญญาณสมิงแกร่งกล้าขึ้น และเริ่มควบคุมวิญญาณของสองพ่อเลี้ยงได้มากขึ้น ทำให้ทั้งสองถูกควบคุมโดยวิญญาณสมิงร้ายอย่างเต็มตัว สมิงทั้งสองเดินเข้ามาใกล้เรื่อยๆ เรื่อยๆ ส่วนพ่อเลี้ยงหานนั้นก็ไม่ได้หนีแต่อย่างใด ยังคงคิดว่าอาของตนจะจำตนได้และเตือนพ่อของตนดังเช่นรอบก่อน แต่พ่อเลี้ยงหานกลับคิดผิด เพราะตอนนี้ทั้งสองสมิงไม่เหมือนเดิม เพราะข่มวิญญาณของลูกน้องกำนันสารและดาบโลดไว้หลายวิญญาณ ทำให้วิญญาณสมิงแข็งแกร่ง จนกลืนกินวิญญาณของพ่อเลี้ยงสองพี่น้องไป จนทำให้ไม่สามารถจำอะไรได้แล้ว สมิงสองตัวได้ย่ามสามขุมเข้ามาเรื่อยๆจนพรานเจิดนั้นผิดสังเกตและดูจากสถานการณ์ไม่สู้ดี จึงรีบเตือนพ่อเลี้ยงหารทันที พรานเจิด ระวังครับดูท่าทางไม่เหมือนรอบก่อน ดูท่าทางวันนี้ เขาคิดจะเอาชีวิตเราทั้งสาม ทั้งสามคนกลืนไม่เข้าคายไม่ออก จึงเอากระสุนเหล็ก ที่หลอมจากตะปูสังฆวานรหรือตะปูยอดโบสถ์ และเอามาใส่แทนลูกตะกั่วในปลอกกระสุนลูกซอง เอามาเปลี่ยนใส่ลำกล้องแทนลูกปืนธรรมดา พอพรานเจิดเปลี่ยนกระสุนศักดิ์สิทธิ์เข้าไปในลำกล้อง ดูเหมือนว่าสมิงสองตัวจะรู้สึกถึงพลังงานลี้ลับบางอย่างพวยพุ่งออกมาจากกระสุน สมิงทั้งสองจึงหยุดนิ่งลงก่อนคำรามเสียงดังแล้วพากันหันหลังเบี่ยงหน้าไปทางอื่นแทน พ่อเลี้ยงหาร รอดแล้วเราว่าแต่อะไรเปลี่ยนใจให้อาไกสอนกับพ่อไม่เข้ามาทำร้ายพวกเรากันนะ พรานเจิด ผมพอเข้าใจแล้วล่ะพ่อเลี้ยงคงจะเป็นเพราะกระสุนศักดิ์สิทธิ์ที่ทำจากตะปูยอดโบสถ์ของผม ที่มีฤทธิ์อานุภาพล้างอาถรรพ์ทำลายมนต์ดำต่างๆครั้งก่อนที่ผมเผชิญเสือทั้งสองเพียงคนเดียวนั้น ผมก็ได้เอากระสุนนี้ออกมา แล้วสมิงทั้งสองก็ได้กระโจนหลบไปและครั้งนี้ก็เป็นเหมือนเช่นกัน เหมือนกันกับครั้งนั้นเลยครับ ถ้าผมเดาไม่ผิดแล้วก็ทั้งสองพ่อเลี้ยงคงจะกลัวอำนาจกระสุนตะปูสังฆาวานอนนี้ เราไปต่อเถอะครับพ่อเลี้ยง คืนนี้คงจะต้องเหนื่อยกันแน่นอนเพราะสมิงสองพ่อเลี้ยงคงจะตามทันพวกกำนันสารแน่ๆและคงจะลงมือในคืนนี้แน่นอน ไปครับ รีบตามพวกกำนันสารให้ทัน ถ้าสมิงสองพ่อเลี้ยงลงมือในคืนนี้แล้วล่ะก็ พวกกำนันสารดาบโรดต้องแตกตื่นแน่ เราค่อยหาจังหวะเข้าไปลากท้องออกมา เอาไว้ให้ห่างแคมป์พวกกำนันสารแล้วค่อยดูสถานการณ์ว่าเราจะไปต่ออย่างไรกันดี ต้องขอจบตอนที่แปดก่อนนะครับและพบกันใหม่ในตอนที่เก้า ของ ทองคำมรณะแห่งปางช้างเก่า และพบกันใหม่ สวัสดีครับ